The Digital Bang พลิกโฉมธุรกิจยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล การขยายการลงทุนเพื่อพัฒนาองค์กรให้เติบโตอย่างแข็งแกร่งในยุคนี้ เทคโนโลยีถือว่าเป็นสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวเรา แล้วก็จำเป็นมากยิ่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ องค์กรไหนที่ยังคิดแบบเดิมหรือว่าทำแบบเดิมอาจจะตกขบวนตามไม่ทันโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว เทคโนโลยี Intelligent Automation หรือว่าชื่อย่อว่า IA รวมไปถึง Robotic Process Automation หรือว่า RPA เนี่ยเป็นทางเลือกที่หลาย ๆ องค์กรนำมาใช้งาน เพื่อที่จะเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันทางด้านธุรกิจนะครับ ด้วยเหตุนี้เนี่ยแหละครับ PTT Digital และ SS&C Blue Prism จึงได้ร่วมกันจัดตั้งโครงการที่มีชื่อว่า Intelligent Process Automation Center หรือว่า IPAC ขึ้นมา ก็ถือว่าเป็น Workforce Platform แล้วก็เป็นศูนย์รวมการให้บริการ IPA แบบครบวงจร สนับสนุนให้องค์กรธุรกิจเข้าถึง IA และ RPA Ecosystem ได้ โดยมีโซลูชันให้เลือกใช้ตามความต้องการนะครับ ภายใต้การลงทุนที่คุ้มค่า จับต้องได้ง่าย แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพการใช้งานในมาตรฐานระดับโลกครับ Intelligent Automation หรือ IA และ Robotic Process Automation หรือ RPA เป็น 2 เทคโนโลยีที่องค์กรต่างๆ รู้จักกันมากขึ้น เพราะเป็นโซลูชันที่เข้ามาเสริมประสิทธิภาพการทำงานที่หลากหลาย ช่วยลดข้อผิดพลาดและงานซ้ำๆของคนทำงานได้อย่างเห็นผลได้ชัดเจน ซึ่งในเรื่องนี้คุณพัฒนฉัตรกังกเวคิน ในฐานะ IPAC Lead จะมาช่วยเล่าถึงคอนเซปต์และจุดเด่นของบริการต่างๆ ภายใต้โครงการ IPAC ให้เราได้เห็นภาพอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น อยู่กับคุณพัฒนฉัตรนะครับ อย่างแรกเลยที่จะถามก็คือบริการ IPAC เนี่ย มีบริการอะไรบ้าง แล้วก็มีจุดเด่นอะไรบ้างครับ
IPAC คาดหวังว่าจะสามารถเป็น IPA Ecosystem ประเทศไทย ที่เป็นศูนย์รวม Marketplace ทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับ SMB ในการพัฒนาธุรกิจนะคะ ภายใต้บริการ The Intelligent Automation Platform และ The Operation and Service Excellence อันเป็นหัวใจสำคัญของ IPA ผ่านการให้บริการ 3 หมวดหลักค่ะ D-Bot ตัวแรกนะคะเป็นการให้บริการ Pre-built Digital Bots หรือบอทสำเร็จรูป แบบพร้อมใช้งานทันทีนะคะ เหมาะสำหรับบริษัทองค์กรธุรกิจ หรือบริษัทเปิดใหม่ ที่ต้องการเทคโนโลยี ใช้สำหรับทดแทนกระบวนการทำงานพื้นฐานทั่วไปที่มีความคล้ายคลึงกันนะคะ อย่างเช่น กระบวนการทางด้าน procurement finance หรือ HR นะคะ ตัวที่ 2 D-Playbox นะคะ เป็นบริการแบบ Share Intelligent Automation Platform นะคะสำหรับรองรับความยืดหยุ่นเพื่อพัฒนาบอทนะคะที่จะอยู่บนดิจิทัลแพลตฟอร์มนะคะ ให้เป็นไปตามความต้องการของธุรกิจนะคะ ตัวสุดท้าย D Academy เป็น Automation Excellence Center ที่บริการให้คำปรึกษาออกแบบและพัฒนาโซลูชันอย่างมืออาชีพนะคะ รวมถึงเป็นศูนย์อบรมและพัฒนาบุคลากรดิจิทัลที่มีความสนใจที่จะยกระดับทักษะและความชำนาญด้านเทคโนโลยี IPA สำหรับการบริหารจัดการ automation เบื้องต้นด้วยตนเอง
โซลูชันจากโครงการ IPAC นี่เหมาะสำหรับองค์กรใดบ้างครับ
ค่ะโซลูชันจากโครงการ IPAC นะคะเหมาะกับองค์กรธุรกิจในหลากหลายภาคอุตสาหกรรมนะคะที่ต้องการนำ IA และ RPA มาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการทำงาน ผ่านการใช้เทคโนโลยีทดแทนการทำงานที่ต้องทำซ้ำๆเป็น routine work นะคะซึ่งสามารถช่วยลดระยะเวลาการทำงาน ลดความผิดพลาดที่เกิดจาก human error นะคะในการทำกระบวนการต่างๆ หรือ activity หรือ task ต่างๆ ในภาคธุรกิจนะคะ แล้วก็ยกระดับการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น สร้าง productivity เพิ่มขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางนะคะ SMB หรือทีม Startup Innovator ต่างๆนะหรือธุรกิจที่มีข้อจำกัดในลักษณะใกล้เคียงกันนี้ รวมถึงบริษัทที่เป็น Corporate Digital Citizen นะคะ ให้สามารถเข้าถึงเทคโนโลยี IPA ในราคาที่ถูกลงจับต้องได้ แต่ยังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพการใช้งานในมาตรฐานระดับโลก เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งทางธุรกิจ และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันตลาดที่ดีขึ้น เทียบเท่าธุรกิจขนาดใหญ่หรือธุรกิจทั่วโลกค่ะ
เราพูดถึงเรื่องจุดเด่นของ IPAC ไปแล้ว เหมาะสมสำหรับองค์กรธุรกิจหลากหลายอุตสาหกรรมเลยใช่ไหมครับ แล้วประโยชน์ที่องค์กรที่จะได้รับจากบริการต่างๆเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
Business Value ที่จะให้กับธุรกิจนะคะมี 4 อย่างหลักๆนะคะ ตัวแรกก็เป็นเรื่องของการให้บริการแบบ Pay per use นะคะที่สนับสนุนการบริหารจัดการต้นทุนการใช้งานเทคโนโลยีให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ตัวที่ 2 จะเป็นเรื่องของ ready to use นะคะโดยการที่ตัว IPAC เองเนี่ยลดระยะเวลาในการพัฒนาระบบนะคะ สามารถใช้งานเทคโนโลยีได้ทันต่อความต้องการทางธุรกิจ ด้วยการที่เป็น เรียกว่า as a service platform เนี่ยค่ะที่รองรับการพัฒนาบอทตัวที่ 3 เป็นเรื่องของ all in one service bundle นะคะ มันจะทำให้ช่วยหมดปัญหาการสรรหาบุคลากรที่มาดูแลและต่อยอดการลงทุน พร้อมให้บริการแบบเบ็ดเสร็จครบกระบวนการนะคะ ตั้งแต่การขึ้นระบบไปจนถึงบริการสนับสนุนระบบค่ะ ประโยชน์ตัวสุดท้ายนะคะ จากการที่เราให้บริการของ D Academy นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่จะยกระดับทักษะดิจิทัลของพนักงานในองค์กร ด้วยบริการจาก Local Team ซึ่งเป็นทีมงานคนไทย ที่เข้าใจกระบวนการดำเนินงานธุรกิจในประเทศไทยนะคะ พร้อมสนับสนุนดูแลผู้ใช้งานเทคโนโลยี RPA ได้อย่างใกล้ชิดนะคะ
จุดเริ่มต้นแรก ๆ เลยอะค่ะ ในหน้างานการทำข้อมูลการจ่ายชำระภาษีอะค่ะ มันต้องมีการรวบรวมข้อมูลจากหลาย ๆ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะแล้วมันใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างที่จะนานมาก
หาว่า ขั้นตอนไหนที่เหมาะสมกับการเอา RPA มาใช้งานนะครับ ซึ่งเราก็พบว่ามันเป็นเรื่องของการชำระภาษีสรรพสามิต ก็เลยเอาส่วนเนี้ยมาลองทดลองดูก่อนว่า RPA เนี่ยสามารถช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหน แต่ก่อนนะครับในการที่เราจะจ่ายภาษีของโรงแยกก๊าซนะครับ เนื่องจากว่าผลิตภัณฑ์ของโรงแยกเนี่ยมันมีปริมาณเยอะ
ความถูกต้องของข้อมูลนะคะมันก็เลยเหมือนเราค่อนข้างที่จะซีเรียสมากว่ามันจะต้องถูกต้อง ซึ่ง RPA พอเขาเอาเข้ามาจับแล้วอะค่ะเราเซตให้เขาเข้ามาตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อนที่จะชำระภาษีด้วยค่ะซึ่งก็จะช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ลงไปได้ ในฝั่งของบัญชีเองก็จะมีการขยายผลโดยเอา RPA เข้ามาช่วยตรวจสอบข้อมูลของทางด้านบัญชีด้วยอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่าพยายามปรับปรุงเอา RPA เข้ามาใช้อะค่ะให้ครบลูปทั้งตั้งแต่ต้นกระบวนการจนจบกระบวนการ
RPA เนี่ยมันมีการดึงข้อมูลของตัวผลิตภัณฑ์ของโรงแยกก๊าซอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อยอดเราก็เลยมองว่าในการทำสรุปรายเดือนประมาณนี้ครับก็นำข้อมูลที่ RPA ดึงอยู่แล้วเนี่ยเอามาใช้ในการสรุปเพื่อตรวจสอบความถูกต้อง แล้วก็ลดระยะเวลาในการดึงข้อมูลที่ต้องทำการดึงซ้ำๆกันเนี่ยครับลดเวลาลงได้จากหลักชั่วโมงก็จะอาจจะเหลือสักนาที
การให้ความร่วมมือของหลาย ๆ หน่วยงานที่เขาช่วยเรา support ข้อมูลต่าง ๆ เหล่านี้ค่ะ ก็จะช่วยทำให้โปรเจกต์มันแบบสามารถสำเร็จลุล่วงไปได้ โดยที่ไม่ได้เกิดปัญหาตามหลัง
อย่างการยื่นชำระภาษีครับปกติแล้วเนี่ยปริมาณที่ทางระบบของกรมสรรพสามิตคำนวณได้ครับมันจะต้องเท่ากับปริมาณที่เราชำระภาษีมันก็ต้องอาศัยแบบ ทุกส่วนงานที่เกี่ยวข้องครับเข้ามาตรวจดูว่าข้อมูลชุดไหนมันผิดแล้วก็มาไล่หาว่าความผิดพลาดเกิดตรงไหนแล้วก็ปรับแก้กันให้ระบบ RPA ทำงานได้ถูกต้องแม่นยำที่สุด
ในกระบวนการหน่วยงานจัดหาเองนะครับ เรามีตั้งหลายลักษณะงานที่ต้องทำไม่ว่าจะเป็นการคิดวิเคราะห์ข้อมูลต่างๆ รวมถึงการทำงาน routine นะครับ ซึ่งงาน routine จะเป็นงานที่ซ้ำๆนะครับ อาจจะเป็นเช่น การขอราคาจากทาง vendor การทำเปรียบเทียบราคาแบบอย่างง่ายๆสำหรับบางงานที่ไม่ซับซ้อนอย่างเงี้ยครับ พวกนี้เป็นงานที่มีปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับ เราเลยมองว่าจะทำยังไงที่เราจะพยายามลดงาน routine เหล่านี้เพื่อให้พนักงานเราสามารถมีเวลามากขึ้น ไปทำงานด้านเชิงวิเคราะห์ได้มากขึ้น ในการเอา RPA มาใช้เนี่ยจะทำให้เราลดระยะเวลาในการ process ที่จะเปิด PR ที่เป็น request จากทางผู้ใช้งานนะครับมาเป็น PO เนี่ยลดได้ประมาณ 54 นาทีต่อ 1 ใบ PO ครับ อันนี้คือจุดที่ลดได้ค่อนข้างเยอะครับ RPA จริงๆแล้ว เหมาะกับการที่เอามาช่วยลดพวกงาน routine ต่างๆ ดังนั้นเองนอกจากงานที่อยู่ในกระบวนการจัดหาที่เป็นงานหลักเช่นการขอราคาแล้วเนี่ย part งานอื่นๆ ที่เราต้องทำในแต่ละวันนะครับ RPA สามารถเอามาช่วยลดเวลาเหล่านั้นได้ อะไรที่เป็นงานที่ทำซ้ำๆ เราสามารถใช้ implement RPA ได้นะครับ การพัฒนาปรับปรุงให้มันดีขึ้นเรื่อยๆ เป็นเรื่องไม่แปลกเลยนะครับว่าพอเรา implement อะไรใหม่ๆเนี่ยมันจะต้องมี gap มีสิ่งที่เราเห็นว่ามันจะ improve อะไรได้บ้าง ตรงนี้นะครับเราควรจะต้องมีการ recheck คุยกับทั้งฝั่ง vendor คุยกับทั้งฝั่งพนักงาน procurement นะครับเพื่อจะเก็บ feedback แล้วมาดูว่าเราสามารถปรับปรุงพัฒนาอะไรได้บ้างในการทำ RPA ให้มันใช้งานได้ดียิ่งขึ้นครับ
ตอนที่ OR IPO อะค่ะ นโยบายของผู้บริหารตอนนั้นคือต้องการให้มีการกระจายหุ้นให้ถึงมือประชาชนให้มากที่สุด การที่เรามีผู้ถือหุ้นจำนวนมากเนี้ยจะส่งผลต่อปริมาณการทำธุรกรรมที่เกี่ยวข้องกับการจ่ายเงินปันผลให้มีจำนวนมากไปด้วย ก็เลยเกิดแนวคิดว่าควรที่จะนำ RPA ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เหมาะมาใช้ในกระบวนการที่มีปริมาณเยอะและต้องทำงานซ้ำๆกันนะคะ การพิจารณาเฟสแรกในการที่เรานำ RPA มาใช้ในการจัดทำรายละเอียดการจ่ายเช็คตาม template ที่ SCB กำหนด รวมถึงการรับส่งข้อมูลและรายงานสถานะเช็คเงินปันผลรายวัน ระหว่าง OR และ SCB นั้น สามารถลดระยะเวลาในการทำงานต่อปีได้เป็นจำนวนถึง 90% นะคะรวมถึงนอกจากนั้นก็ยังเพิ่มความถูกต้องของการจัดทำข้อมูลอีกด้วย ได้กำหนดเอาไว้ก็คือคาดว่าจะนำ RPA มาใช้ในการจัดทำรายงานบริหารความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน การที่ผู้ใช้งานเปิดใจยอมรับเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะ รวมถึงการที่ผู้ใช้งานต้องเข้าใจในเนื้อหางานที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างลึกซึ้ง เพื่อที่ว่าเราจะได้กำหนดกระบวนการหรือตรรกะในการคิดได้อย่างถูกต้อง
จุดเริ่มต้นของการนำ RPA มาใช้ในกระบวนการทำงานนะคะ เริ่มมาจากวิสัยทัศน์ของผู้บริหาร ที่เล็งเห็นว่าโลกทุกวันนี้ค่ะ มีการแข่งขันที่สูง มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งเทคโนโลยีอะค่ะ ก็เป็นเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ค่ะผลักดันให้ปตท.ค่ะ ต้องพยายามเร่งปรับตัวให้มีความแข็งแกร่ง ซึ่งผู้บริหารของสายงาน F&A ก็ได้ปรับวิสัยทัศน์ของสายงานค่ะ จาก Trust Business Partner เป็น Value Business Partner โดยส่งเสริมให้นำเทคโนโลยีมาใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน เช่น การนำแชทบอทมาช่วยในการตอบคำถาม รวมถึงการนำเทคโนโลยี RPA อะค่ะ มาช่วยในการจัดการข้อมูลซ้ำๆจำนวนมากได้อย่างรวดเร็ว
ทางเราเนี่ยต้องมีบัญชีกว่า 140 บัญชีที่ต้อง reconcile นะคะจาก 17 บริษัทต่อเดือนนะคะที่ต้องทำนะคะ โดยใช้พนักงานเนี่ยมากกว่า 40 คนนะคะ ที่สำคัญก็คือเราทำงานเป็น manual นะคะ ในการพัฒนา RPA มาช่วยในกระบวนการ Bank Reconcile นะคะ เราได้มีการจัดตั้งทีมขึ้นมาค่ะ แล้วก็ได้ส่งตัวแทนของแต่ละส่วนนะคะ ขึ้นมาศึกษาแล้วก็รวบรวมวิธีการปฏิบัติงานนะคะ ในช่วงเริ่มต้นของการทำงานนะคะ สามารถลดระยะเวลาได้ถึง 70%นะคะ โดยปัจจุบันนะคะได้ใช้ RPA กับบัญชีธนาคารถึง 158 บัญชีแล้วนะคะ จาก 17 บริษัทค่ะนำ RPA ไปใช้ในกระบวนการ Release Standard Cost นะคะ แทนการทำ manual ค่ะสำหรับธุรกิจ GSP หรือว่าโรงแยกนะคะ แล้วก็ธุรกิจ NGV ค่ะทำให้ลดระยะเวลาในการทำงานของพนักงานนะคะ เหลือเพียงแค่การตรวจสอบข้อมูลหลังจากที่บอททำงานเสร็จค่ะ ซึ่งถือเป็นการเพิ่ม utilization rate ของบอทที่มีในปัจจุบันด้วยค่ะ
จากวิสัยทัศน์ของผู้บริหารที่เล็งเห็นและให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีค่ะ รวมถึงมีbudget รองรับสนับสนุนให้พนักงานนะคะนำเทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ไม่ยึดติดกับกระบวนการทำงานในแบบเดิมๆ เพิ่มความสามารถในการแข่งขันให้กับองค์กรค่ะ
รู้สึกประทับใจทีม PTT Digital มากนะคะ รู้สึกว่าเป็น partner ในการทำงานที่ดีค่ะ ส่งทีมเข้ามาช่วยตั้งแต่เริ่มต้นโครงการนะคะทำให้เก็บ requirement ได้ค่อนข้างครบถ้วนค่ะ แม้จะในวันหยุดหรือว่านอกเวลางานนะคะ ก็พร้อมที่จะ support อยู่ตลอดค่ะ สู้ชีวิตไม่แพ้น้องๆบอทเลยนะคะ
PTT Digital นะครับเป็นเหมือน partner ที่ช่วย support หลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าถ้าเราเจอปัญหาอะไรปัญหาที่เป็น critical ก็จะมีคำแนะนำมาให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย RPA ของเราเนี่ย ทำงานกลางคืนเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเองบางครั้งจะมี issue ช่วงกลางคืน แล้วก็ทีม PTT Digital ก็ support ตรงนี้
ก็มีความรู้สึกว่าทางทีมมีความเข้าใจในความต้องการของผู้ใช้งานอย่างแท้จริง สามารถให้คำแนะนำได้เป็นอย่างดี รวมถึงก็ทุ่มเทในการทำงาน สามารถติดต่อได้ตลอดเวลา และก็มีความใส่ใจในการให้บริการด้วยค่ะ
ความประทับใจนะคะก็คือ ดิจิตอลก็จะให้ข้อมูล support ตั้งแต่ตอนต้นกระบวนการเลยที่จะเริ่มทำโปรเจกต์อะค่ะคือให้ข้อมูลที่ support ที่ดีมาก ถ้าเกิด issue อะไรเกิดประเด็นอะไรขึ้นมาในวันเสาร์อาทิตย์อะค่ะแจ้งกลับไปทางดิจิตอลไป เขาก็สามารถแก้ไขให้ได้ทันท่วงทีเลย
ก็ขอขอบคุณทีมงาน IPAC ทุกท่านนะครับ Intelligent Process Automation Center นะครับที่ร่วมสนับสนุนการทำงานของโรงแยกก๊าซมาโดยตลอดนะครับ
โครงการ IPAC โดย PTT Digital ก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมเทคโนโลยี IPA ที่พร้อมใช้งานในระดับ Enterprise Standard นะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางหรือว่าขนาดใหญ่ เทคโนโลยีเหล่านี้จะเข้ามาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการการทำงานต่างๆ ได้อย่างไร้รอยต่อ โดยมีผู้เชี่ยวชาญจาก IPAC คอยสนับสนุนช่วยเหลืออยู่อย่างใกล้ชิด และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความตั้งใจที่ PTT Digital มุ่งหวังที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการผลักดันภาคธุรกิจไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ
The Digital Bang พลิกโฉมธุรกิจยุคใหม่ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล